โทรศัพท์มาเตือน
เอาไกลๆก็ได้ตัว
นี่โตมันนี่ ทั้งรุมนี่
เออ
หาทองอยู่
เอาโอเคโอเคกันถอนก็ได้
2 เดือน
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆท่านครับมื้อนี้บ่าวตึงมีงัวดำครับ งัวดำสิมาลดราคาครับเอาราคาต้นทุนครับ 29,500 ครับงัวดำตัวนี้ครับราคาต้นทุนเลยครับ ลดกันสุดๆไปเลยครับท้ายสูง123ครับ เพิ่นตรวจท้องมาแล้วครับด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ครับเดี๋ยวบ่าวตึงลงคลิปให้เบิ่งครับถ่ายคลิปครับ ตรวจเครื่องอุลตราซาวด์มาครับท้อง2 เดือนครับงัวตัวนี้ครับ29,500ครับราคาต้นทุนครับค่ารถบ่าวตึงขออีกต่างหากครับ ค่าน้ำมันครับไกลๆครับมีรถรับส่งครับ เพิ่นมีลูกมาแล้ว2 ตัวครับกินยาดีครับงัวตัวนี้ครับกินยาเล็บยาดีครับ เป็นงัวดำครับขาบ่ทกบ่ถอนครับตำครบเครื่องครับ โอ้เล็มยาดีแห้งครับพี่น้องครับช่วงแรงๆครับบรรยากาศครับวันที่27 ธันวาคมครับมื้อนี้ครับ มีลูกมาแล้ว2 ตัวครับ นมยังไข่อยู่ครับแยกลูกออกมาครับ เพิ่นสมได้แล้ว2 เดือนครับพี่น้องครับ ตรวจเครื่องเรียบร้อยครับ รับประกันขาทกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับงัวตัวนี้ครับ มีแต่โค้งครับโค้งจากจอยแน่ครับเพราะว่าเพิ่นลูกเพิ่นกินนมนะครับเนาะเพิ่งแยกลูกออกครับ บ่าวตึงได้ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ เบิ่งครับพี่น้องครับกินยาดีครับงัวตัวนี้ครับ โอ้ยครับเล็มหญ้าครับเบิ่งครับ ไปซื้อไปบ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับ29,500เท่านั้นครับ สำหรับงัวดำให้ลูกแดงนะครับงัวตัวนี้ครับให้ลูกแดงครับ ถ่ายสูง123ครับ เบิ่งไปน้ำกันครับสวดส่งครับ เปลี่ยนเข้าไม้ให้เรียบร้อยครับเพื่อความสวยงามครับพี่น้องครับโอ้เล็มหญ้าดีแห้งครับเชื่องครับ จับได้บายได้ครับที่สำคัญคือเพิ่นอยากจอยจักหน่อยครับ ลูกกินนมครับ ราคาต้นทุนครับ29,500ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับมีรถรับส่งครับ ค่ารถคิดต่างหากครับตัวนี้เป็นราคาต้นทุนของบ่าวตึงครับ29,500ครับ สำหรับงัวท้อง2 เดือนครับ ผ่านการตรวจท้องด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ครับ เพิ่นตรวจมาแล้วบ่าวตึงเลยบ่ได้ตรวจซ้ำครับเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ครับ ตรวจเครื่องครับ2 เดือนครับ โอ้ยเล็มหญ้าดีแห้งพี่น้องครับ รับประกันทกถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ กับบรรยากาศตอนแรงๆครับ วันที่27 ธันวาคมครับพี่น้องครับ งัวเชื่องเลี้ยงง่ายครับงัวตัวนี้ครับเบิ่งการเล็มหญ้าเพิ่นครับ โอ้ยครับเอาไปล่ามตามทงไฮ่ทงนาครับสุดยอดครับงัวตัวนี้ครับ สำหรับผู้ทุนน้อยทุนหลายครับมักแม่ดำๆจังซี่ครับ ดำครบเครื่องครับนมซีเต้าครับ กินหญ้ากินเฟื่องดีครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึงครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ท้ายสูง123ครับ มีลูกมาแล้ว2ตัวครับพี่น้องครับเบิ่งการเล็บหญ้าเพิ่นครับโอ้ยครับ เล็บหญ้าดีครับกินหญ้าดีครับ ที่สำคัญเพิ่นจอยแหน่จังหน่อยครับเพิ่งแยกลูกออกครับ สำหรับท่านใดสนใจครับเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับโทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับ 29,500 ครับท้อง2 เดือนครับตรวจท้องโดยเครื่องอุลตราซาวด์ครับ สนใจติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับสุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมเรื่อยมาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ